สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งนิดนึงแหมจะสบายเกินไป วันนี้มาพร้อมกับ 3 ผลงานของ Oxva ก็จะมีตัวนี้ที่เวฟอยู่เมื่อสักครู่เห็นอยู่ ตัวนี้ xlim มีหน้าจอ มี xlim XE แบบเรียบง่าย แล้วส่วนตัวที่ชอบมากๆ คือตัว SQ Oxva 3 ตัวนี้จะเป็นอย่างไรลงไป Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ 3 Product จริงๆ อันนี้เอามาวางปิดอันนี้เอาไว้ 3 Product ของ Oxva เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชอบแนวไหน เริ่มจากตัวนี้ก่อน xlim Extreme Flavor ตัวนี้ที่ต่างกันก็คือนี่ มีหน้าจอ xlim Extreme Flavor วับแวบ จุ 2 มิล ข้างในตัวนี้เป็นสีดำ ด้านหลังก็จะมีคำอธิบายคร่าวๆ มีบอกว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้าง มีอันนี้ให้สแกนถึงรายละเอียด พอสแกนแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ user manual ก็จะมีแยกมาให้ ขนาดตัวนี้ 14คูณ24คูณ111 หนัก 45 กรัม จุ 2 มิล ถ่าน 900 มิลลิแอมป์ hour ขนาดหน้าจอ 0.42 นิ้ว วัสดุทำจากอลูมิเนียมแอลลอยกับ PCTG แล้วก็สเปคของคอยก็คือ 0.6 เนี่ย 20-25 วัตต์เป็น A1 ตัว 0.8 เป็น 12-16 วัตต์ A1 มีวิธีเติมน้ำยา มีอะไรต่างๆ นานา นี่ปรับรูลมได้ ปรับวัตต์ได้ วิธีการชาร์จเคลียร์ มีพวก screen prompt คือคำเตือนต่างๆ โอ้โห แนะนำ Freebase 18-24 ไม่ไหว ผมใช้ Nic 3 เท่านั้นแหละ แล้วก็เป็นภาษาต่างๆ มีคำเตือน มีพวกที่อยู่ให้ติดต่อ มีบาร์โค้ดแล้วก็ให้ขูดเช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ถัดมาก็เป็นตัว SQ xlim เหมือนกันเป็น xlim XQ อันนี้ก็บอกว่าแหมมีสายคล้องคอแถมมาให้ด้วยฟรี Oxva จุ 2 มิล สี Arctic Ice มีคอยให้ 2 ตัว 0.6 0.8 ก็จะมีคำอธิบาย 0.6 นี่ใช้กับ Freebase 0.8 ใช้กับ Sonic 1.2 ใช้กับ Sonic มีบาร์โค้ด ปรับรูลมได้ กันรั่วกันซึมผ่าน 900 มิลลิแอมป์อันเมื่อกี้เหมือนกัน ถ่าน 900 มิลลิแอมเหมือนกัน มาถึงด้านหลังก็จะมีคำอธิบายคร่าวๆ มีบอกว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้าง มีคำเตือน มีที่อยู่ มีให้ขูดเช็ค ข้างล่างมี license number ด้วย อันนี้ก็มี แล้วก็มาถึง xlim SE ชุดนี้เขาบอกว่าเป็น bonus kit ก็มีสายแถมมาให้ สายคล้องคอ จุ 2 มิลเป็นสี dark blue สีน้ำเงินเข้ม อันนี้ก็จะมีพวกคำเตือน ปรับรูลมได้เหมือนกัน กันรั่วซึมเหมือนกัน ถ่านจุ 900 มิลลิแอม hour เหมือนกัน นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมผมเอามารวมกัน ข้างๆนี้ก็เหมือนกันเลย มีให้ขูดเช็ค มีบอกว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้าง ให้เก็บให้พ้นมือเด็กก็คำเตือน มีพวกที่อยู่ มีบาร์โค้ด มี batch number นี่เพิ่งมาเลย อันนี้ของใหม่ แล้วก็มีคำเตือนอีกทีหนึ่งแต่ละกล่องเปิดไม่เหมือนกัน 2 อันนี้เหมือนกันคือเป็นฝาอย่างนี้ แล้วก็สไลด์ออกมา อันนี้เป็นฝาสไลด์ออกมา เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน อันนี้สไลด์ออกมาได้เลย เป็น sleeve สีดำ ในนี้พวกนี้เป็นหัว pod ทั้งหมดเลยนะครับ มีสาย USB Type A ไป C กันชื้นห้ามกิน แล้วก็ตัวของมัน สงสัยมีตัวเดิมอยู่ แอบใส่ไม่ลงแฮะ ใส่กันไม่ได้ แสดงว่าหัว pod นี่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นหัวใหม่ อันนี้ก็มีปิดกันลั่นมาให้ ข้างล่างก็จะเขียน 0.6 โอห์ม 20 ถึง 25 วัตต์ 1 2 3 4 5 เปิด ขึ้นมา 22 วัตต์ 1 2 3 มันจะกระพริบ แล้วก็ปรับขึ้นไปทีละ 0.5 วนไปเรื่อยๆ นี่กดแช่ก็จะวิ่ง แล้วก็ round robin ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะหยุดกระพริบ ก็แปลว่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะเวฟที่ 20 วัตต์ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ ข้างๆ ปรับรูลมได้ เขียน Oxva มีให้เสียบชาร์จ อย่างที่บอกก็คือเป็น Type C นี่มีเขียน xlim พูดถึงสีดำก็ดูดีอะ โอเคอยู่ ไม่โฉงฉาง อันนี้ก็เป็น connector ข้างในก็เขียน Made in China ปักเข้าไป มันก็ขึ้น 0.6 โอห์ม แต่เราจะต้องเติมน้ำยาก่อน Open เอาน้ำยาตัวนี้ดีกว่า นิก 3 พอ หอมดี เติมเลย เนื่องจากทุกตัวใช้หัว pod แทนกันได้หมดเดี๋ยวทำให้ชม เพราะว่าตัวนี้เป็น Cartridge V2 ไออันเดิมอันนี้เป็น Cartridge V1 เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้สัก 5 นาทีเราไปดูตัวอื่นกันต่อ ตัวนี้ชอบทรงตัวนี้ SQ โอ้สีก็สวย อันนี้มีคู่มือให้มาเป็นแบบนี้เลย ข้างๆนี้ปรับรูลม มีสายคล้องคอที่สำหรับใส่สายคล้องคอ 900 มิลลิแอม hour อันนี้เรียบง่ายมาก สวย แล้วก็ใช้คอยอันเมื่อกี้ ใช้กันได้ นอกจากนี้ก็มี Type A ไป C มีกันชื้น มีคอยให้มาอีกตัวเป็น 0.8 แล้วก็มีสายคล้องคอ แบบเดียวกับที่เคยเห็นแล้ว สายคล้องคอก็จะเป็นแบบนี้ Vaping Reimagine Oxva ทีนี้มาดูตัวนี้บ้างที่บอกว่าเป็น bonus kit เฮ้ย สีน้ำเงินเข้มก็สวยแน่นอน เอ้ย ใส่ได้ไฟติดด้วยพอเสียบ อันเมื่อกี้ไม่มีไฟไหมอันเมื่อกี้ นี่ไฟตรงนี้มีไฟนะ ปักไปปุ๊บ นี่ไฟตรงนี้ติดขึ้นมา ตัวนี้เป็น bonus kit ใน bonus kit ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ มันเป็นโบนัสยังไง <laughs> มีสายคล้องคอ สายชาร์จ กันชื้น แล้วก็ให้หัวมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็คู่มือ อ่ะ เล่นตัวนี้ดีกว่า เอาสักต่ำๆก่อนเริ่มต้นครั้งแรก คือในคู่มือ 0.6 เขาให้ 20 ถึง 25 วัตต์ ผมเริ่มเบาๆก่อน 14 วัตต์ ดูสิ เปิดรูลมสุด รุ่นเก่าเนี้ยมันเปลี่ยนตัวนี้ มันถอดไอ้นี่เปลี่ยน ส่วนรุ่นหลังเนี่ย เปลี่ยนอันนี้ทั้งหัวเลย โอ้มันปรับเป็น 22 ให้เลยอ่ะ เนี่ยเราตั้งไว้ที่ 12.5 ขึ้น 22 ให้เลยไม่เอา ลองสัก 15 ก่อน อยากดูด้วยว่ามัน auto draw หรือเปล่า เวลาเวฟไฟจะติดด้วยตรงนี้ feel ดีนะ อันนี้คือไม่กดปุ่ม อ่ะขยับขึ้นไปก็ได้ อ่ะ 22 ตามที่เขาแนะนำ เปิดรูลมสุด ตัวนี้มาวางแทน feel ดีทีเดียว แล้วถ้าแบบปรับไม่ได้ล่ะ พอ vape ตรงนี้จุดจะขึ้นไฟขึ้น อันเมื่อกี้ขึ้นเป็นสีเขียว แน่นดีด้วย อันนี้ก็ขึ้นเป็นสีเขียว เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Oxva 3 ตัว นี่ 3 ตัวนี้เลย ตอนนี้ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็จริงๆอ่ะชอบอ่ะ ผมชอบทรงอันนี้ ทรงสวย เดี๋ยวเปลี่ยน เปิดรูลมให้สุด มีไฟติดด้วย อุ้ยเวฟหลายๆคำนี่ร้อนปากเหมือนกันแฮะ 3 ตัวนี้ใช้ cartridge ที่เป็น V2 ก็คือเปลี่ยนทั้ง cartridge ไปเลย แต่ผมว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ อยู่ที่ว่าคุณชอบรูปทรงแบบไหน แล้วก็สำหรับ 2 ตัวนี้ xlim ที่มีหน้าจอกับ xlim SE เท่ากันเป๊ะขนาดเท่ากันเลย ทุกอย่างเท่ากันหมดเพียงแต่ว่าตัวหนึ่งมีหน้าจอปรับวัตต์ได้อีกตัวหนึ่งก็คือไปตาม auto แต่ผมว่าใช้ auto ของเขาเลย ก็ได้อยู่นะและอันนี้มีไฟติด ฟิลก็อยู่กลางๆก็ประมาณไม่ได้ต่างกับตัวที่ 22 วัตต์ที่ผมตั้งไว้ 22 วัตต์ โดยไม่ต้องกดปุ่มด้วย หรือกดก็ได้ค่าเท่ากันเลย ก็เลยไม่มีอะไรต้องรีวิวเยอะรีดกลิ่นได้ดี ขนาดก็แล้วแต่จะชอบพกแบบไหนก็ลองเลือกกันดู สัปดาห์หน้าอาจจะไม่มีคลิปเลย มีธุระด่วนจะต้องไปทำแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ หลังจากผ่านสัปดาห์หน้าไปแล้ว ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็พยายามทำทุกอย่างทำให้คุณภาพออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยังไงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมเปิดกระดิ่งเตือนจะได้ทราบว่า Ace Vaper มาอีกแล้ว ช่วยกันกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับ เช่นเคยครับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วย ถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วย ตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer ไม่ได้บอกว่า Vaporizer ปลอดภัย 100% แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเองและที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรักการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Oxva ทั้ง 3 ตัวต้องขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ อุ้ย